คนค้นคน
ก่อนออกจากบ้านได้เห็นแล้วว่าโดมปฏิบัติอะไรกับแม่
อา ครับ
ทุกครั้งที่ล้างพระธาตุเสร็จแล้วกลับไปถึงบ้าน
ก็จะไปไหว้แม่ครับ ไปไหว้ที่ ที่หน้าอกแกนะครับ ไอ้ ก็ ก็คือเพื่อจะให้แกเนี่ยกอดเราได้ง่ายที่สุด เมื่อก่อนไม่กล้ากอดแม่นะครับ เมื่อก่อนผมไหว้ก็แม่อยู่ตรงนู้นก็แม่สวัสดีครับ ไม่มีผลอะไร ก็คือผมรู้สึกว่าผม ผมทำผิดวิธีการมาตลอด แต่ตอนเนี้ยผมคิดว่ามัน มันควรทำ เพื่อให้แม่เขาได้มีโอกาสได้ ได้สวมกอดเราในจังหวะนั้นนะครับ แล้วผมรู้สึกจังหวะนั้นนะแม่จะมีความสุขมาก นะ เพิ่งมาถึง
โดมตะเวนล้างพระธาตุอยู่นี่มีคนถามไหมว่าแล้วทำมาหากินอะไร
<laughs> บ่อยเลยครับพี่เช็ค
เออ
บ่อยครับ ผมก็บอกว่าจริงๆผมมีอาชีพ ผม ผมทำงานแต่ผม
ครับ
ผมแบ่งเวลาเอาครับ ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ย ผมก็จะทำงาน อาจจะเรียกว่าเป็นงานทำงานทางธรรม ทางจิตวิญญาณเนี่ย สัก สักสองสัปดาห์ แล้วก็ทำมาหาเลี้ยงชีพ หรือว่าทำงานทางโลกเนี่ย สัก สักสองสัปดาห์ อ่า ส่วนงานที่ผมทำอยู่ก็มี สองสาม งานนะครับ
โดมทำอะไร
อ่า งานแรกก็เป็นงานเกี่ยวกับงานสารคดีทีวี
อ่า
อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ ก็ทำเป็น ทำมีตลอดอ่าเป็นจ็อบเป็นจ็อบครับผมครับ
เป็นจ็อบเป็นฟรีแลนซ์ครับอ่า
แล้วก็อีกงานหนึ่งก็เป็นงานเกษตรที่บ้านนะครับยังทำไร่ทำนา
อืม
ทำสวน
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็ ก็ยังทำต่อเนื่อง เพราะว่าตั้งแต่พ่อเสียไม่มีใคร ไม่มีใครทำ แล้วก็จ้างเขาก็ไม่ไหว
อืม
ก็เลยผมก็ทำกับแม่นะครับ อีกงานหนึ่งที่เสริมเข้ามาดูเหมือนจะ จะเป็นงานหลักอีกอันหนึ่งเลยนะ ก็คืองานเกี่ยวกับงานรีไซเคิลครับ เกี่ยวกับการ อ่า รวบรวมขยะ แล้วก็นำไปขาย พี่ฝน มาเอาขยะ ขยะที่ได้มาก็มาจากผู้ที่ บริจาคมาบ้างมาจากขายให้ขายให้ผมในราคาถูก แล้วก็
ทำไม
คือผมผมมีความตั้งใจว่างานที่ทำเนี่ยอยากจะให้มันเป็นงานที่เราเผื่อแผ่หรือว่าปันประโยชน์ในสิ่งที่เราควรจะได้ให้กับคนอื่นด้วยแล้วก็ขยะมันมาตอบเรื่องนี้พี่เช็คตั้งใจว่าอยากจะทำรีไซเคิล เพราะว่าผมเห็นว่า ขยะ มันมีเยอะ แล้วก็มันไม่มีคนที่จะจัดการ หรือว่ามันไม่มีคนที่จะ ทำเป็นอาชีพจริงๆแถวบ้านนะครับตอนแรกก็คิดแค่นั้นครับ
อืม
แต่พอผมทำ ก็ไปทำ กับคนที่เขาเป็นคนเก็บขยะรายย่อยพวกซาเล้ง แม้กระทั่งคนด้อยโอกาสที่เขาเก็บขยะขายหรือว่าคนแม้กระทั่งคนพิการ ความความคิดก็เลยเปลี่ยนจากการที่เก็บขยะอย่างเดียวแล้วก็เอาไปขาย ผมก็มีความคิดขึ้นมาณณตอนนั้นว่า จะทำยังไงให้พอจะมีรายได้บ้างไม่ต้องเยอะ แต่ปันกำไรครึ่งหนึ่งจากที่เราได้เนี่ยไปไปดูแลคนที่เขาช่วยเราอยู่ อ่าหรือว่าจริงๆคนด้อยโอกาสเหล่านี้เป็นคนที่ช่วยโดมอยู่นะ เพราะว่าเขาช่วยในการจัดการขยะ
อืม
หาขยะให้
แล้วโดมก็ไปรับ
ไปรับเขา
ของเขา มาขาย
อ่า
ส่งอีกทีหนึ่ง
ขับขายส่ง ซึ่งเราก็โชคดีอีกตรงที่ว่า อ่าพอเราไปเล่าแนวคิดนี้ให้กับ ญาติบ้างพี่น้องบ้างเพื่อนฝูงบ้าง เขาก็อยากจะช่วยในการบริจาคขยะ ที่มีอยู่ตามบ้านที่มีอยู่ตาม ร้านค้าหรือว่า ตามที่ต่างๆ เวลาครับ อ๋อนี่เนาะ ครับครับได้ได้โอ้เยี่ยมเลยครับแล้วก็นี่ใช่ไหมครับ โอ้นี่ก็กระป๋องอลูมิเนียมได้เลยครับ จริงๆขยะในบ้านเรือนเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ไม่กี่กิโลนะครับถ้าเขาขายให้ผมเนี่ยตามร้านค้าหรือว่าบ้านเรือนเนี่ยก็อาจจะได้เงินสักสี่สิบ สามสิบ สี่สิบบาทต่อเดือนอะไรเงี้ยนะครับ แต่เงิน สามสิบสี่สิบ บาทเนี่ยถ้ากับคนด้อยโอกาสเนี่ยเขาไปซื้อข้าวสารเนี่ยได้เกือบสองลิตร
อืม
แล้วก็คุณกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวก็หมดแล้วสี่สิบบาทเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเอามาดูแลคนด้อยโอกาส ข้าวสารสองลิตรถ้าเขาอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยกินได้สองวันนะ สามมื้อ
อืม
ผมก็เลยผมก็เลยคิดว่าก็ก็ไปไป ขายไอเดียแบบนี้ครับกับเพื่อนฝูงกับคนรู้จัก ผมก็เลยเหมือนกับว่าได้ได้ของมาโดยที่ ไม่ได้ไม่ได้ใช้เงินเยอะในการซื้อมา
อืม
ในขณะที่ต้นทางเนี่ยผมไม่ได้เสียเงินเยอะปลายทางร้านค้าใหญ่ที่รับซื้อผมอยู่เนี่ย พอรู้ว่าผมไปรับขยะจาก พี่น้องกลุ่มนี้มา
มีเจตนามีวัตถุประสงค์แบบนี้
อ่า เขาก็ไปเปิดราคาสูงให้ก็คือ
คือให้ราคาพิเศษ
ให้ราคาพิเศษ ต้นทางถูกปลายทางได้เยอะได้แพงมันก็ทำให้มีส่วนต่างของกำไรเยอะ
เออ
ก็ทำให้ผมขับเคลื่อนโครงการนี้ช่วยเหลือคนอื่นได้ได้มากขึ้น
อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่ที่เห็นข้างรถ เอ่อ
เติมบุญ
เขียนป้ายติดไว้
ครับเติมบุญรีไซเคิล
อ๋อว่าตรงนี้ อา
ครับผมผมไม่ได้คิดชื่อนี้เองนะมันมันเกิดจากผมไปซื้อน้ำมีเจ้าของร้านน้ำเขาเห็นรถซาเล้งผมเขาก็ถามว่าไปเก็บขยะไหนมาผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้เก็บเขาเขาบริจาคมา
อืม
แล้วแล้วเอาขยะพวกนี้ไปไหนก็บอกว่าไปขายเงินที่ได้ก็จะไปช่วย คนด้อยโอกาส เขาเขาอยากจะร่วมเติมบุญด้วยเออผมก็ผมได้ยินคำนี้ผมก็ชอบเออเราควรจะมีชื่อรถของเรานะผมก็เลยขอ ผมก็เอออย่างนั้นเราชื่อเติมบุญรีไซเคิลดีกว่า
อืม
รถคันนี้ก็เหมือนเป็นเป็นสื่อกลาง
สังเกตตอนที่โดม ขับรถซื้อขยะผ่านไปในเมืองก็ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยที่เราเคยไปเรียน
อ๋อใช่
สมัยที่เรียนโดมก็เป็น
ครับ เป็นผู้นำนักศึกษาใช่
คนทำกิจกรรมเป็นผู้นำนักศึกษาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
นี่ความรู้สึกเราเป็นยังไง ตอนที่เรา ไปเจอเพื่อนฝูงรุ่นเดียวกันไปเจอครูบาอาจารย์ไปเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เรากลับ
กลับมาเก็บขยะนะ <laughs> เอ่อผมแรกๆยอมรับว่าค่อนข้างมีความอายนิดๆพี่แจ็ค
มาจะมาเก็บขยะ
มีความเขินนิดๆเหมือนกัน แม้กระทั่งถังขยะในมหาลัยเนี่ยผมก็คุยมาทุกถังแล้ว
อืม
แล้วก็มักจะเจอคนนู้นคนนี้ถามตอนแรกอะผมไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องไป อ่าใครเขาจะตัดสินเรายังไงหรือว่าใครจะมองยังไงจริงๆไม่มีผล
อืม
ไม่มีผลกับผมถ้าผมเลือกจะทำแล้ว
อืม
นะครับ อ่าแต่พอผมทำไปเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลย มันไม่ใช่เรื่องเสียหายมันก็คือวัตถุชิ้นหนึ่งที่ยังมีประโยชน์ และประโยชน์นั้นมันก็ยังไปถึงคนอื่นผมไม่ทุกข์กับกับสายตาของคนอื่น
ครับ
ผมไม่ และก็ไม่ไปโทษเขา หรือไม่ไม่ไปรู้สึกอย่างที่เขาตัดสินเรานะครับ เพราะผมคิดว่าครูบาอาจารย์สอนมาว่ามันไม่มีงานอะไรต่ำถ้ามันทำด้วยใจสูงอะ
อืม
แล้วก็ผมทำเนี่ยผมไม่ได้คิดถึงตัวเองทั้งหมดผมรู้สึกว่าผมอยู่ในสถานะของคนที่ที่กำลังแบ่งปันให้กับคนอื่นผมเลยคิดว่าผมไม่ต้องไปกังวลกับสายตาคนอื่นพอเวลาผ่านมาผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า ไอดอลเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องของการงานอาชีพอะไรอย่างนั้นนะตอนตอนนั้นผมก็คิดว่าเออเราต้องทำงานดีน้องจะได้เจริญรอยตามผมไม่มีความคิดอย่างนั้นมาหลายปีแล้วนะ ผมคิดว่าไอดอลที่ดีคือมึงต้องทำดีก่อน มึงต้องคิดให้เป็นใช้ชีวิตให้เป็น
อืม
ผมผมผมคิดอย่างนั้นนะครับผมคิดอย่างนั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับอาจารย์
อ่า
ครับ
เออ
โอ้อาจารย์สองร้อยเลยเหรอครับ
นี่ไงก็พันแปดสิบแล้วอ่ะก็เพิ่มไป เผื่อเอาไปทำ
โอ้อาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์โอ้อาจารย์ช่วยทำบุญอีกครับ เจ๊สวัสดีครับ เจ๊ผมมาซื้อข้าวสาร <laughs> วาวถุงหนึ่งนะครับ รายได้จากการขายขยะเนี่ยก็จะไปช่วยคนพิการก็พอดีคนพิก็จะซื้อข้าวไปให้เขา
ซื้อข้าวไปมอบให้กับคนพิการ
ใช่ฮะใช่ครับ
เหรอแล้วคุณไม่บอกเราเราเราอาจจะช่วยคุณ
โอ้
อ่าถ้าอย่างนั้นคุณรอเลยก็แล้วกันเดี๋ยวร้อรอช่วยเออขอร่วมด้วยก็แล้วกันเนาะเพราะว่า
โอ โอ้ โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณเจ๊มากนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าถ้ายังไงผ่านมาแถวนี้มาแวะหาพวกเราก็ได้นะคะ
ครับ <laughs> ยินดีเลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> บางคนบอกว่าใครเขาจะมาบริจาคได้บ่อยๆก็คิดอย่างนั้นแรกๆนะฮะแต่พอทำมาสักร่วมๆปียิ่งรถคันนี้ไปที่ไหนยิ่งมีคนบริจาคก็จะเป็นอย่างนี้ฮะพี่น้องในหมู่บ้านเองหรือว่าคนข้างนอกเองเห็นก็จะก็จะช่วยมันเลยชื่อรถเติมบุญนี่นะให้คนทุกคนได้มีโอกาสได้เติมบุญแล้วก็เติมเสร็จแล้วเนี่ยบุญเหล่านี้ก็จะกลับมาหาเขาก็คงจะได้ในเรื่องความสุขความสบายใจเป็นงานทำบุญไปด้วยในขณะที่ปลายทางคนด้อยโอกาสเขาก็จะได้ประโยชน์ เปียกสวัสดีครับ นี่ไปเก็บมาอีกเหรอเนี่ย <laughs> มาลูกเอาข้าวสารไป มาลูกมา กลับก่อนนะกลับก่อนนะครับ